ตัวแดงร่างกายเลยตัวแดง
แดงแล้วว่าอยู่รอดนะมีนาว่าดอกว่าดอกก็ได้เสื้อมี ลากาดำดอดำดอไอ้แดงที่ใบไอ้ดำแกวกใบไอ้ดำแกวกใบเอ้ยแดงว่ามือแดงด้วยนะมีนาแดงด้วยนะ อ่าดอดอดำดอดำดอ ไอ้แดงเลยอาการไม่ช่วยเลยแดงอาการไม่ค่อยช่วยเลยมีนาดุ้งดิ้งแล้ว ไอ้แดงด้วยนะแดงด้วยนะรากาดำดอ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 
ดำต่อเบอร์อร่อย
ดำดอเบอร์นาลอยเลยมีนาราคาดำดอดำดอ สองไม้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 อาการไม่ค่อยดีมีนาว่าอาการไม่ค่อยดีนะมีนาตัวแดงนี่มี
ตัวแดงไหมครับตัวแดงไหม
เลย
เบอร์อร่อยรองเรา
เออนาร่อยรองมีนาราคาดำดอดำดอดำดอ
ลอยต่อเบอร์อร่อยรอง
กันนะมีนายังกันอยู่เลยมีนา กันนะมีนา ลากาดำดอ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 มี เออนาร่อยรอมีนาราคาดำดอดำดอดำดอมี เมินไปลอยต่อเมื่อนาร่อยรอมีนาราคาดำมีนาราคาดำ ว่าทั้งหมดทั้งวันวันนี้กองสนาม ตามีลามีนาเกตกูมีนา เองแหละว่าการไม่ค่อยสวยเลยพี่ เลือกตา กูลานไม่มีมีนากูลานไม่มีมีนา ตัวเองเนี่ยอาการไม่ค่อยสวยเลยมีอาการไม่ค่อยดีเลย ไอ้ดำที่ไม่แดงถ้อยลามี อยู่เริ่มไม่บ้านอ่ะ นำได้เออแยก แยกที่แยกทางเลยไหมล่ะห่างกันอีกนิดอีกนิดนั่นแหละมี คนละทิศคนละทางเลยมีนะ โอ้ยแดงมาขั้นอยู่ตรงนี้มีคนละทิศคนละทางเลยมี ว่าคนละทิศคนละทางเลยงัว ดำดอเมื่อนารอยมีนะลากาดำดอดำดอมี ไปคนติดคนทางเลยมีก็ อยู่รอดแต่เปล่าลามี ดำก็ ดุ้งดิ้งกันนะ
อยู่ว่าโปรอย่างไอ้แดงนี่นะ
เมื่อหน้ารอยต่อมีนา กันอยู่นะแดงกันอยู่นะกันอยู่นะ
เบอร์หน้าลอยต่อมือสามลอยลงมือหน้าลอยต่อมือหน้าลอยลงมือหน้าลอยลงมือหน้าลอยลง
ยำ เมื่อหน้ารอยต่อ
มือหน้าลอยลงมือหน้าลอยลง
แดงไม่สู้มีแดงมันไม่สู้เลยมี
หมื่นแปดลอยต่อมือหน้าลอยลง หมื่นแปดลอยต่อมือหน้าลอยลง
ตัวแดงนี่ว่าไม่นานมายืนกั้นอยู่มากว่ามี
หมื่นเจ็ดลอยต่อมือหน้าลอยลง หมื่นเจ็ดลอยต่อมือหน้าลอยลง
เมื่อจะลอยต่อเมื่อหน้ารอยรองมีนา
หมื่นเจ็ดลอยต่อ
ลากาดำต่อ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 ดำนี่ไม่ชอบไม้นะดำดื้อไม้ลามอีก
หมื่นเจ็ดลอยต่อมือหน้าลอยลง มายาวเองไงไม่จิก
เอาเอาไอ้ดำ
เบาๆใจเย็น
กันอยู่นะแดงกันอยู่นะพี่ ให้ลูกก่อนไปเดี๋ยว ยิงปาดปาดปาดไปเลย กันนายมีหน้าแดงยืนกันอยู่นะมี
โอ้มันตุ้มกันมัน เออเย่งเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวกัน
อากาดำดอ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  อ๋อไอ้ดำที่ไม่ แดงด้วยนะแดงด้วยนะ
อ่าวงแวงวงแวงกรรมการวงแวง
อ่า
ปิดปิดแล้ววันนี้
ไม่ปิดแล้วไม่ปิดแล้วเนี่ยทำตาปิดแล้ว
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ไม่ปิดเด้อ
เอกันเดียวกันเลย
ไม่ปิดเด้อ
เย็ดไปเลย
เดี๋ยวกันไปเลยเลยเปล่า
เอาดำได้มาเดียวเอา
เออดำได้ไหมเดียว
เราไม่ต่อยกรรมการเราเราไม่ต่อยกรรมการเรา
ไอ้ต่อยลาวเลย ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็น
จ่าย กรรมการฝ่ายใต้ความกดดัน
อืม
ปั่นล้าน
แดงไม่เอาเลยแดงไม่เอาเลยมั้ย
ใจกันต้องคุย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงค่ะพี่ปัง ไอ้นี่มันบัง หกนาทีพอดี
เอา
ดำรออยู่เมื่อมีนะแดงต้อยยาวเลย ถ้ามันปืนไม่มาเลยไม่ก้าวเลยมี
กางามเนื้อปัตตภีด้วยรุ่นก็ได้ธนวุฒิบ้านมาพด ได้มาเดียวนะตอนมาจริง
ซาลูกูซาลู ไม่กล้าเลยมีตัวแดง ไม่ใช่ลูกกู้เลยมี น่ากลัวจังมึง อย่าร้องนะแดง โอ้ยมาจนมันมาร้องกันนู้
เป็นกรรมการลำบากใจ
ดำนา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 มิก
เนื้อปัตตภี
รอกูต่อไปนะรอกูต่อไป
ดุกดังงามเนื้อปัตตภีลอยรุ่นมีน้ำก้อยชนะเวลาหกนาทีมีนาหกนาทีเป็นกำลังใจก้อยแดงมีนายินดีก้อยดำด้วยบิ๊ก
ก็หัวใจตัวน้องไอ้ซ้ำอ้อยนะ